สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ร้านมีชื่อว่าภูมิใจเวียดนาม ร้านนี้อาหารขึ้นชื่อของเขาคือแหนมเนือง ไซส์นี้เป็นไซส์ S ร้อยแปดสิบ บาท กินได้ประมาณ สองสาม ท่าน ไปทานแหนมเนืองมาก็หลายที่ ร้านนี้คือถูกใจ ผักของเขาคือสดและกรอบ ไม่ค่อยเหมือนกับร้านอื่นๆที่เคยไปกินมา ที่นี่เขาน่าจะปลูกผักเอง หรือเปล่าไม่แน่ใจ แอดผ่านมาเมืองแพร่เมื่อไหร่ก็จะมาแวะทานร้านนี้ตลอด ร้านนี้ครัวปิดสองทุ่มนะคะ ต้องรีบมาก่อนเวลา ส่วนปลาแซลมอนซาซิมิ จานนี้ ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ชอบสีของปลาแซลมอนเขามาก ส้มได้สะใจ ปริมาณปลาแซลมอนก็ไม่ได้ว่าน้อยนะคะ ให้เยอะ เนื้อปลาก็สดไม่ได้เละ ไม่ได้ยุ่ย เมนูนี้แนะนำจ้ะ สั่งเลยอร่อย อีกเมนูที่สั่งมาคือปอเปี๊ยะกุ้งชีส ทางร้านเขาจะถามว่าจะเอา ห้า ชิ้นหรือ แปด ชิ้น เราก็เลยสั่งมา ห้า ชิ้น ร้านเขาจะติดถนนใหญ่ใกล้ด่านอำเภอร้องกวางนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย